หลังจากจัดบ้านเสร็จจะรู้เลยว่าฉันรู้จักตัวเองมากขึ้นนะมันจะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งนะคะขั้นตอนของการทิ้งนั่นเองนะคะที่เมื่อกี้มีคำถามเนาะคุณสิริพรที่ถามว่าจะตั้งกรอบเวลาในการทิ้งเท่าไหร่ดีนะคะในส่วนของระบบเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องเวลานะคะแต่ระบบเนี่ยจะมองการทิ้งว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆก่อนที่เราจะจัดของเข้าตู้เข้าที่จัดเก็บเราต้องถามคำถามให้ถูกต้องนะคะเราถึงจะเลือกเก็บของได้ถูกต้องว่าเราจะต้องเก็บชิ้นไหนคำถามในการเลือกทิ้งนะคะหรือเลือกเก็บเนี่ยก็คือของชิ้นนี้มันจุดประกายความสุขให้ฉันไหมถามลึกลงไปอีกว่ามันทำให้ฉันมีความสุขไหมนะจุดประกายความสุขมันอาจจะเป็นคำพูดที่สวยหรูไหมมันเป็นคำที่ขยายความของคำว่าความสุขอะค่ะนะอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งนี้มันขยายความของคำว่าความสุขเพราะว่ามันจุดประกายความสุขนั่นหมายความว่าจุดประกายจากตั้งแต่ข้างในเลยเซลล์ในร่างกายจะรู้สึกยิ้มจะเปล่งประกายเหมือนผีเสื้อบินวนในท้องเซลล์จะรู้สึกซู่ซ่าเซลล์จะรู้สึกอยากจะเก็บไว้ใช่เลยนะเหมือนเราปิ๊งใครสักคนถูกใจใช่เลยปิ๊งมันปิ๊งนะปิ๊งว้าวความอุ่นใจนะหรือบางทีอาจจะอุ่นใจก็ได้เป็นความรู้สึกต่างๆภายในอะค่ะเพราะคำถามนี้แหละที่ทำให้ครูได้พบเจอตัวเองจากระบบการจัดบ้านตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณไม่เรียนรู้ถ้าคุณไม่ใช้ระบบกับการจัดบ้านคุณจะไม่มีทางถามคำถามนี้กับตัวเองเลยจริงไหม
มือใหม่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงมาเรียนรู้ด้วยกันค่ะเรียนรู้ทั้ง 12 กฎพื้นฐานการจัดบ้านให้มีระบบระเบียบและมีความสุขยั่งยืนแบบชาวญี่ปุ่นเรียนคอร์สเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตคุ้มมากๆค่ะ10คนแรกที่ทักมารับไปเลยคู่มือจัดบ้านเปลี่ยนชีวิตเขียนละเอียดมากแล้วก็ขายดีมากๆทักแชท LINE @sparkjoyathome